ถวายความเคารพ พระมิตรแม่ ดุจดวงใจไทยทั้งชาติ พระปรีชาสามารถปรีพูนผล
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวันนี้นานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทหลากหลายโครงการล้วนประสบผลสำเร็จรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติราชานุญาตนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายถวายพรชัยมงคล ถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญพระสยามเทวาธิราช ตลอดทั้งพระสยามเทวาธิราช ปราศจากโรคาพาธ
ปราศจากโรคาพาธ
และ
โน บรมจักรินทร์ ประชาเป็นสุขภาษา โลกสะดุยารมี สิริกิติ์เรืองฟ้าสุขแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญา ศิลปาชีพวรพระสงฆ์นิกร
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระ